หลังจากเมื่อคืนอาร์เซนอลทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากที่หวังไว้ว่าจะตามหลังลิเวอร์พูล เก้า คะแนน กลายเป็น สิบเอ็ด คะแนน แถมแข่งมากกว่าหนึ่งนัด วิลล่ากับนิวคาสเซิลก็ขึ้นมาท้าชิงท็อปไฟว์แล้วนะครับ รอดูสถานการณ์คืนนี้ว่าเชลซีกับแมนซิจะเป็นยังไง ทีมที่ลุ้นท็อปไฟว์ตอนนี้พลาดกันไม่ได้เลย ทีมอื่นพร้อมเสียบ
คืนนี้มีสี่คู่ เตะสองทุ่มสามคู่ สเปอร์พบเซาแธมป์ตัน ฟูลแลมพบลิเวอร์พูลและเบรนท์ฟอร์ดพบเชลซี รอบดึกแมนยูพบแมนซิ
คู่สองทุ่มฟูลแลมเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล สิบ นาทีแรกลิเวอร์พูลแทบจะทำเกมไม่ได้เลย โดนฟูลแลมบุกตลอด แต่และนาทีที่ สิบสี่ แม็กคาลิสเตอร์แย่งลูกได้แล้วซัดตะบันเข้าไปอย่างสวยงาม ลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ นำไปได้แป๊บเดียวฟูลแลมก็ทำให้แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกช็อกตาตั้ง ยิงรัวไปสามเม็ด โดย Sessegnon Iwobe และมูนิส นักเตะลิเวอร์พูลเล่นกันเหนื่อยๆนัดนี้ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันก็เล่นไม่ดี ส่งลูกไปได้ไงผ่านหน้าประตูและแถมส่งไปให้กองหน้าของฟูลแลมซะอีก ซาร่าแทบจะไม่ได้บอลเลย โชต้าก็เก็บบอลไม่ได้ ช่วงพักครึ่งอาร์เนอร์สล็อตคงต้องแก้เกมอย่างหนัก ครึ่งหลังลิเวอร์พูลเริ่มเปลี่ยนตัวหลุยส์ดีอาร์ตัวสำรองก็มายิงประตูตีตื้นให้ลิเวอร์พูลตามมาเป็น สอง ประตูต่อ สาม ในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง และเกือบตีเสมอได้จากฮาวิเอเลียตซัดชนคานดอนออกมา ทดเวลา หก นาทีลิเวอร์พูลก็ยังทำประตูเพิ่มไม่ได้พ่ายฟูลแลมไป สอง ประตูต่อ สาม เมื่อคืนอาร์เซนอลพลาดไปแล้ว แต่คืนนี้ลิเวอร์พูลถึงกับแพ้เลย แต่ไม่เป็นไรครับ ต้องไกลแค่ สิบเอ็ด คะแนนจาก เจ็ด นัดที่เหลือ
มองในแง่ดีแพ้นัดนี้ทำให้อาร์เน่ สล็อตต้องรัดกุมมากกว่านี้
ส่วนอีกสองคู่ในเวลาเดียวกัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะทีมบ๊วยเซาท์แฮมป์ตันไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่งเซาท์แฮมป์ตันไปลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างเป็นทางการ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีทำประตูกันไม่ได้เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ คู่สี่ทุ่มครึ่งดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ แมนยูเป็นเจ้าบ้านนะครับ ผลปรากฏว่าเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แมนยูครองเกม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนซี ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบ สอง ครั้งกับ ห้า ครั้ง
เหมือนพกแต่ปืนแต่ไม่มีกระสุนกันทั้งสองทีม
แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนน คู่สุดท้ายของแมตช์เดย์ที่ สามสิบเอ็ด เลสเตอร์เปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลคืนวันจันทร์ดึกๆนะครับ ดูแล้วเลสเตอร์ไม่น่าจะรอด คงตามเซาท์แฮมป์ตันลงไปแชมเปี้ยนชิพ สรุปตารางหลังผ่านไปทีมละ สามสิบเอ็ด นัด ลิเวอร์พูลยังมีคะแนนเท่าเดิม เจ็ดสิบสาม คะแนน ส่วนอาร์เซนอลที่สองมี หกสิบสอง คะแนน ตาม สิบเอ็ด คะแนน ลิเวอร์พูลต้องการอีกแค่ สิบเอ็ด คะแนนก็ได้แชมป์แล้ว ถึงเมื่อคืนลิเวอร์พูลจะพลาดจนแพ้ แต่ยังไงสิ้นเมษายนนี้ก็น่าจะได้แชมป์อย่างเป็นทางการแน่นอน ที่ต้องลุ้นกันระทึกคืออันดับสองถึงห้าเพื่อไป ยู ซี แอล ปีหน้า อาร์เซนอลจะไป ยู ซี แอล ปีหน้าในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกคงยาก คว้าแชมป์ ยู ซี แอล ปีนี้น่าจะง่ายกว่า แต่ก็ต้องฝ่าด่านมาดริดไปก่อน อังคารนี้ อันดับ สาม สี่ ห้า นี่สิ ตอนนี้มี หก ทีมที่มีเอี่ยว ที่กลับมามีลุ้นสุดๆก็คือนิวคาสเซิล ยี่สิบเก้า นัดตอนนี้มี ห้าสิบ คะแนน คืนวันจันทร์นี้ก็ไปเจอเลสเตอร์อีกมี สาม คะแนนแน่นอน แซงขึ้นไปเป็นที่ สี่ หรือที่ ห้า ทันที ลิเวอร์พูลยังพลาดได้อีก สองสาม นัด แต่อีก ห้าหก ทีมนี้พลาดไม่ได้เลย พลาดเป็นโดนเสียบ ถึงเมื่อคืนลิเวอร์พูลจะแพ้ แต่เราก็จะไม่เดินอย่างเดียวดายขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ